วิธีในการทำให้แฟนคิดถึงเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ในยามหลับฝัน จากการศึกษานะครับจิตวิทยามากกว่า สิบสอง เว็บไซต์นะครับ อันนี้ค้นพบข้อมูล สมองมนุษย์จะระลึกนึกถึงหรือคิดถึงอะไร เพราะเกิดความรู้สึก ผิดปกติทางความคิดที่ฟุ้งซ่าน มี หก อย่างที่จะกระตุ้นให้คนเราเนี่ยเกิดความรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงใดๆก็ตามแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นการคิดถึงในด้านดีหรือด้านไม่ดี มี หก อย่างนะครับ หนึ่ง คือทำให้สมองฟุ้งซ่านถึงอันตราย สอง ทำให้สมองเกิดความกลัว สาม ทำให้สมองรับรู้ว่าตัวเองกำลังจะพ่ายแพ้ สี่ นะครับ ทำให้สมองรู้สึกว่าจะเกิดการพลัดพราก ห้า ทำให้สมองรู้สึกว่าตัวเองมีความไม่มั่นใจ และ หก ทำให้สมองเกิดความอยากกับ การเว้นระยะห่างกับแฟน ผลสำรวจพบว่าคู่รักที่มีการเบื่อหน่าย เกิดจากการตามติดชีวิตซึ่งกันและกัน จนมีการบ่นกัน จับผิดกันนะครับ รวมถึงการมีเซ็กที่ค่อยๆลดน้อยลง เพราะอะไรครับ คนเวลามันห่างกันเนี่ย มันยังทำให้การรู้สึกคิดถึงเนี่ย มันได้ทำงานบ้าง แต่พอตัวติดกันตลอดเวลา มันไม่มีจังหวะให้คิดถึงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดิ่งลง รวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆพวกนี้นะครับ ในครอบครัวก็จะค่อยๆลดน้อยลง การเว้นระยะห่างทำให้เขาคิดถึงเรามากกว่า รวมถึงทำให้เขาระลึกถึงคุณงามความดีของเราได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้เว้นระยะห่าง ถ้าเกิดว่าอยากให้แฟนคิดถึง
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ